ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาลให้ใจของข้าพเจ้ารวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ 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 สัพเพสัตตา สทาโหนตุ อเวรา สุขาชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เย็นเป็นสุขเมื่อเถิด กตังปุญญัง พลังไมทัง สัพเพภาคี ภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเทอญ